สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพ้อครูออมอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้ภารกิจเรายังไม่หมดนะจ้าวันนี้เรายังไม่นอน
ไปจ้าพี่น้องพร้อมแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ภารกิจในการ
หาแมงกอก
สิไปหาแมงกอกจ้ะพี่น้องจ้ะอุปกรณ์เราต้องมี ไปวันนี้สิได้จักโตบ่ นะปิดไฟเตรียมรถแล้วค่ะ
จ้าบอกแล้วก็ไปจ้าออกเดินทางได้แล้วนะจ้าปิดประตูบ้านเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เตรียมไฟหน้าเขาเรียกว่าไฟโคมติดหน้าผากนั่นเลยจ้าพี่น้องกับอุปกรณ์ในการใส่แมงกอกของเราพร้อมแล้วก็ออกเดินทางจ้าพี่น้อง ไปจ้า วันนะ คณะ นะคะ คนตีหาแมงกอกเพิ่นก็ไปหลายๆมาค่ะปานเพิ่นไปเบิ่งหมอลำจ้าพี่น้องแฝงไฟที่เราเห็นนี้ก็คือคนที่มาหาแมงกอกกันนี่เลยจ้าพี่น้องจ๋า มาฮอดหม้องแล้วจ้า
พอเพื่ออ้อมผัวอีทผัวออฟแม่เมื่อเลย
มีไฟวะล่ะท่าน
เอาไฟฉายมา
นี่ล่ะมองคนหลายๆนี่ล่ะเขาจอดเลย
ไม่จอด
คือจังรถนั่นไตโยแท้
ก็โดนรถไฟแท้
ลุงโย่ตัวลุงโย่มาได้ไงเนี่ย
บ่ต้องคิดการไกลบ่ต้องคิดการไง
เอาเต็มขวดนี้เขากับเนี่ย
ออกมาจะโดนแล้ว
โยมันออกไหม
ได้ไหมลุงโยได้ไหม
โอ้โห
ยังไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ ถ้าได้อยู่ออกมาจะโดนแล้ว
มีความรู้สึกเหมือนเรามาดูหมอลำ
จุดรวมพลของเราบ่ได้มาโดยมาพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมายเลยค่ะแสงไฟแต่ละจุดแต่ละจุดนี่คือการเดินหาแมงกอกนะคะพี่น้องจ้าเรามาถึงแล้วเราก็ย่างไปในร่องไร่อ้อยไร่มันนะจ้าย่างไปย่างไปจ้านี่คือทัก นี่คือวิธีการหานะจ๊ะแต่วิธีการหาของครูออมท่านได้มีหลายเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันต้องมาหาเที่ยแรกนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มาผู้ใดเพิ่นมีทักษะอิหยังเพิ่นบอกว่ามันมีวิธีการดูว่าซั่นล่ะเฮาย่างย่างย่างมาย่างมามาพ้อแล้วพี่น้อง พอแล้ว โอ้ยพอสองตัวเขากำลังจับคู่กันจูจีกันเลย แล้วก็ยัดเขาลงในขวดแล้วเราก็เดินต่อไป ไปจ้าไปหาอีกเลยค่ะพี่น้องจ้าวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะคะเมื่อวานเพิ่นบอกว่าออกหลายๆเขาได้เป็นกิโล2กิโลนะจ๊ะกิโลละ500-600 บาทนะคะหรือถึงกับพันก็มีเลยจ้ะพี่น้องพออีกแล้วค่ะพออีกแล้วนี่ไงนี่ไงแต่เราจะเพาะตัวน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ คนที่มาหาเขาอุ้ยอันนี้แม่ไข่หรือเปล่านะนั้นมา จับเขายัดเข้าไปในขวดนะคะแล้วก็เดินต่อไปใช้เวลาเดินอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะจ๊ะแล้วเราก็ ไม่ไหวแล้วขอเวลาไปนอนแล้วกันนะคะ มาไป พอไหมเนี่ยค่ะเดินอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะจ๊ะได้อยู่ประมาณนี้แหละค่ะวันนี้มันไม่ค่อยออกนะคะถ้าจะออกก็ออกตอนอย่างไรตอนดึกๆอีกนิดนึงแต่เราไม่รอเขาแล้วล่ะค่ะอันนี้ละจ้านี่การหาแมงกอกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า